สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Longines DolceVita เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล DolceVita นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง line-up ที่ขายดีมากๆของแบรนด์ Longines เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นทรงที่แบบมีเอกลักษณ์มากๆนะ มาแนวหน้าเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็มีความโค้งเว้าในตัวทรงแบบสวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาหน้าทรงแบบเหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ย เรือนนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เล็งที่จะลองใช้ DolceVita มานานแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าคนที่สะสมนาฬิกานะครับ ผมเชื่อได้เลยนะว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ พอมีนาฬิกาหน้ากลมหน้าแบบแปดเหลี่ยมหน้าอะไรแบบนี้ครบแล้วนะครับ ก็จะโหยหานาฬิกาหน้าเหลี่ยมแบบนี้ยังไงก็ต้องมีไว้สักเรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึง detail รายละเอียดนาฬิกาเนี่ยผมขอเล่าประวัติคร่าวๆก่อนนะครับ คือคอลเลกชัน Dolce Vita เนี่ยความหมายของเขานะครับคำว่า Dolce Vita นะ
จะแปลว่าสุนทรียภาพในแบบชาวอิตาเลียนนะครับ
ก็แน่นอนนะครับด้วยสไตล์ของนาฬิกาด้วยการออกแบบเนี่ยมันจะมาในสไตล์ Art Deco นะครับที่แบบมีความโด่งดังในช่วงยุค 1920 นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นอายความยุโรปความแบบเป็นยุโรปสมัยก่อนช่วงแบบที่ศิลปะกำลังบูมอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็จะเห็นเอกลักษณ์ต่างๆ บนหน้าปัดได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นลวดลายกิโยเช่นะครับ
ซึ่งหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นสีเงินลายฟริงเก้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในลายกิโยเช่นั่นเองนะครับ
เป็นลวดลายที่สวยมากๆนะ ซูมใกล้ๆนี่จะเห็น detail ความโค้งวิ่งมาเป็นเส้นๆเลย โดยที่ Dolce Vita เนี่ยก็เรียกว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1997 แล้วนะครับ ถือว่าก็หลายสิบปีแล้วเหมือนกัน เป็นคอลเลกชันที่ประสบความสำเร็จมากคอลเลกชันหนึ่งของ Longines เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู detail ด้านในกันต่อเลยนะ
นอกจากตัวหน้าปัดสีเงินลายฟิงเก้แล้วเนี่ย
detail อื่นๆ ก็จะมีความคลาสสิกมากๆนะครับ แน่นอนนะครับว่าพวกตัวเลขต่างๆ นานาเนี่ยมันก็จะมาเป็นแนวเลขโรมันนะ มีการวิ่งตรงขอบด้านนอกมาแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์ที่แบบค่อนข้างจะ Art Deco มองปั๊บเนี่ยนึกถึงแบบสมัยก่อนที่ชาวยุโรปต้องใส่เสื้อโค้ทแจ็คเก็ตหนาๆนะครับ มีความยาวๆ ชุดคุมโทน สีดำๆ น้ำตาลน้ำตาลเทาๆ ใส่หมวกอะไรแบบเนี้ย feeling แบบนั้นมันมาครบเลยอะซึ่งนาฬิกาเองเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าพยายามจะถ่ายทอดอารมณ์แบบนั้นน่ะมาสู่บนตัวเรือนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็มาเต็มเหมือนกันนะครับ คือความคลาสสิกความย้อนยุคนี่คือมีอยู่แทบจะทุกชิ้นส่วนของนาฬิกาเลย
ส่วนตัวเข็มเนี่ยก็จะมาเป็นเข็มสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นเข็ม blue steel ด้วยนะครับ
แล้วก็สังเกตดูว่าเรือนนี้มันจะไม่ได้มีlume มาให้นะครับ แน่นอนนะครับนาฬิกาที่มาแนวคลาสสิกหรือว่าโดยปกติแล้วนาฬิกาตระกูลทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะไม่ค่อยเน้น lume กันอยู่แล้วนะครับ คือแบบไม่ได้เน้นใส่ใช้งานในที่มืดอะดังนั้นอันนี้ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ที่จะไม่มี lume มาให้นะครับ ก็เน้นใส่ใช้งานดูเวลาเป็น classic watch ทั่วไปซะมากกว่า ส่วนจุดหนึ่งที่ผมว่าเรือนนี้ทำได้ดีนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยต้องเล่าอย่างนี้ว่านาฬิกาทรงสี่เหลี่ยมแบบยาวๆอย่างเงี้ย มันมักจะมีปัญหาในการอ่านค่าเวลานะครับ เพราะว่าเวลามันเป็นนาฬิกาทรงกลมอ่ะเราจะเห็นการแบ่งสัดส่วนวงกลมเนี่ยชัดเจนมากๆนะ คือทรงกลมจะอ่านค่าได้ง่ายมากๆเลยอ่ะ แต่ทรงเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมีความแบบเพิ่มพื้นที่ตรงมุมมาแบบนี้นะครับทำให้หลายๆคนนะอาจจะไม่ชินเท่าไหร่ในการอ่านค่านาฬิกาทรงเหลี่ยมนะ ถึงแม้ว่ามันจะมี marker มาให้นะครับ แต่ว่าในการกวาดตาอย่างรวดเร็วเนี่ย ถ้าดีไซน์มันไม่ดีเนี่ย เราจะอ่านค่าเวลาที่มันเป็นนาทีหรือว่าวินาทีไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่เรือนนี้สังเกตดูว่าเขาจะมีหลักขีดแบบนี้ที่มันเป็นขีดด้านในตรงนี้นะครับ เป็นเหมือน dial รองอ่ะ แล้วก็เป็นการแบ่งขีดนาทีลงไปย่อยๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรากวาดตามองนะครับ เวลาเรามองเข็มวิหรือว่ามองเข็มนาทีเนี่ย มันก็จะสามารถอ้างอิงกับตัวกรอบด้านในสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้อีกชั้นหนึ่งอ่ะ ซึ่งสามารถทำให้เราอ่านค่าได้อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดนาฬิกาทรงเหลี่ยมแล้วแบบมันไม่มีขอบแบบนี้นะ มันจะแบบอ่านค่าได้แค่คร่าวๆเท่านั้นน่ะ ตัวนี้ถือว่าทำได้ละเอียดดีมากเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้ดีจริงมากนะ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวขีดเขาอ่ะมันจะมีดีไซน์ที่แบบตรงส่วนที่แบบมันบีบๆนะครับ ตรง3นาฬิกา9นาฬิกาขีดมันก็จะแคบๆหน่อย แต่ว่าตรงที่พื้นที่มันเยอะๆนะครับ เป็นส่วนที่แบบมุมๆอย่างเงี้ย ขีดก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ดูเท่มากนะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะมาแนว Art Deco มากๆนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยเรือนนี้ใช้เครื่อง L592 นะครับ โดยที่เราสามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะ แต่การขึ้นลานด้วยมือเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้หมุนได้ง่ายมากเท่าไหร่นะครับ คือเม็ดมะยมเขาเนี่ยจะมาในสไตล์กลมๆแบบนี้ แล้วก็มีการตกแต่งที่แบบเป็นขอบหยัก1อันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเม็ดมะยมโดยส่วนมากจะใช้ขอบแนวนอนแบบนี้ที่มันขวางกับข้อมือเราอะทำให้เวลาเราหยิบจับเนี่ยมันจะมีกริปแหลมๆให้เราสามารถจิกแล้วก็หมุนได้ง่าย แต่อันเนี้ยคือ Dolce Vita จะเน้นเป็นนาฬิกาที่ใส่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้มีการทำเม็ดมะยมมาเผื่อการขึ้นลานด้วยมือแบบจริงจังมาก คือโอเคมันยังพอหมุนได้นะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะต้องออกแรงบีบเข้าไปนิดนึงนะถึงจะหมุนขึ้นลานด้วยมือที่ตำแหน่งแรกได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะหมุนแบบไม่ได้ลื่นมากเท่าไหร่นะครับ ก็เน้นใส่ใช้งานให้โรเตอร์มันขึ้นลานเอาแหละ โดยที่ความถี่ของตัวเรือนนี้เนี่ยก็จะเดินที่ 28,800 vph นะครับ ก็เข็มก็จะเดินกวาดเนียนๆหน่อย แล้วก็สำรองพลังงานได้ 45 ชั่วโมงนะ ส่วนฟังก์ชันนาฬิกานะครับ ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นเพื่อตั้งช่องวันที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาง่ายๆเลยแบบนี้นะ อันนี้ก็ฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะครับ ส่วนวัสดุต่างๆนะครับ ตัวกระจกเนี่ยเป็น sapphire crystal นะ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าจะมีความโค้งเนียนกับตัวเรือนมากๆ มองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นระนาบที่แบบทำมาดีมากนะ อันนี้คือแบบมันไม่นูนขึ้นมาเลย ซึ่งกระจกทรงนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าปกติแล้วมันจะตัดแสงได้ยากมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ยังพอเห็นการสะท้อนแสงเข้ามาอยู่บ้าง แต่ด้วยความที่เรือนนี้มันเป็นหน้าสีขาวอ่ะ แล้วก็เป็นสีเงินฟินิกอ่ะแบบที่เขาบอกมาเนี่ยมันก็จะมีความช่วยเหลือเราให้แบบเห็นหน้าปัดได้ชัดเจนขึ้นอ่านค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นกระจกโค้งที่ค่อนข้างจะเคลียร์ในบางมุมเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยหลายๆมุมก็จะไม่ได้เห็นแสงสะท้อนอะไรมาเยอะแยะมากมายนะ มาสะท้อนในตรงตัวเคสมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวเคสเนี่ย ขัดเงามาเงาแวบเลย แล้วก็สังเกตดูตัวเคสนะครับ มีความโค้งอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนเห็นปั๊บเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันโค้งเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าทรงเคสแบบเนี้ยมันเป็นทรงที่เวลาขึ้นข้อแล้วแบบมันดีมากๆเลยนะ คือนาฬิกาหน้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีทรงเคสอยู่แค่ 2 แบบเท่านั้นนะครับ แบบแรกคือแบบแบนๆไปเลยอ่ะคือราบเลยนะครับ บางๆเลย ความหนาทุกจุดเนี่ยเท่ากันหมด แต่ว่าอีกทรงหนึ่งเนี่ยคือทรงโค้งแบบเนี้ยที่แบบมันจะมีการปูดนูนขึ้นมาตรงกลางนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนข้อมือใหญ่มากๆเนี่ยใส่ทรงแบนจะโอเคนะครับ เพราะว่ามันก็จะกินพื้นที่บนข้อมือไปประมาณหนึ่งละ แล้วก็มันจะพาดผ่านไปดูเนียนตา แต่ถ้าเกิดสำหรับชาวเอเชียนะครับ หรือว่าคนไทยเราเนี่ยข้อมือเราโดยส่วนมากนะ เอาเป็นโดยค่าเฉลี่ยจะไม่ได้ใหญ่เวอร์มาก ดังนั้นเวลาใส่นาฬิกาที่มันแบนมากเกินไปอ่ะบางทีมันจะมีความรู้สึกว่านาฬิกามันก็เหมือนเป็นแผ่นบางๆมาแปะบนข้อมือดูแปลกตามากไปหน่อย ซึ่งนาฬิกาทรงเหลี่ยมที่ดีไซน์ความโค้งมาแบบนี้นะครับ เวลามันอยู่บนข้อเนี่ยมันจะมีความแบบโค้งนูนขึ้นมา แล้วก็พยายามจะเป็นทรงนาฬิกาที่มันโอบกระชับกับข้อมือมากกว่านะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเอาตามการใส่ใช้งานนะ ทรงโค้งๆแบบนี้เวลาขึ้นข้อแล้วมันจะดูแบบ balance ข้อมือดูเนียนตาดูไหลลื่นมากกว่านั่นเองนะ ก็เป็นข้อดีของทรงประเภทนี้นะครับ โอเคมาดูขนาด case size กันหน่อยนะครับ ขนาด case size เนี่ยความกว้างจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ28 มิล ความหนาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันจะมีหลายช่วงนะ ช่วงตรงกลางเนี่ยประมาณ 10 มิลนิดๆ แต่ถ้าเกิดว่าตรงช่วงแบบปลายเคสละมันจะเหลือประมาณสัก 9 มิลอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นทรงที่แบบมีความโดมขึ้นมาตรงกลางประมาณหนึ่งวัดออกมาได้ประมาณ 43 มิลเท่านั้นนะครับ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ 59 กรัมนะ ถือว่าเบาใส่สบายมากๆเลย ส่วนฝาหลังเนี่ยถือว่าทำมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะ คือเขาจะมีการใช้โลโก้ Longines แบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าโลโก้ Longines ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับด้านหน้าซะทีเดียวนะ คือด้านหน้าเนี่ยจะมาแนว modern ละนะครับ เป็นปีกนกนาฬิกาทรายเล็ก ๆ อยู่ด้านล่างโลโก้ แต่ตรงด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นแบบปีกนกนาฬิกาทรายใหญ่ขึ้นมามากๆนะครับ แล้วก็โลโก้จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบลักษณะเหมือนเป็นแบชตาสัญลักษณ์ใหญ่ ๆ เลยอะ่ะ ซึ่งโลโก้นี้มันเป็นเครื่องหมายแรกนะครับที่ Longines เนี่ยจดทะเบียนตั้งแต่ปี 1889 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการนำเอาโลโก้คลาสสิกมาอยู่บนนาฬิกาที่มันก็มีความคลาสสิกแล้วก็ มีความย้อนยุคมากๆเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ถือว่าเข้ากันดีนะ สวยงามมาก แล้วก็สังเกตดูว่าฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบ snap เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่เห็นน็อตไม่เห็นการเชื่อมต่อใดๆโผล่ขึ้นมาเลยนะ ส่วนสเปคการกันน้ำเรือนนี้ก็อยู่ที่ 3 บาร์นะครับ ถัดมานะมาดูสายกันบ้างนะ สายเนี่ยตามสเปคบอกว่าเป็นสาย alligator นะครับ ก็เป็นสีดำๆแล้วก็เคลือบ texture ด้านมาแบบนี้นะ มองก็จะรู้สึกว่าแบบมีความไม่ได้สะท้อนแสงอะไรเลยนะครับ มีความ matte พอสมควร พลิกมาด้านหลังก็จะเห็นการลองซับในมาแบบนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลก็ทำมาดีนะครับ แล้วก็สายเนี่ยขนาดมันจะประมาณ 19 มิลก็เป็นไซส์สายที่ Longines มักจะใช้ประมาณนี้นะครับ 19 21 มิลจะเป็นเลขคี่นะ ซึ่งสายมันก็จะดูมีความแบบเหมือนจะเล็ก แต่ก็ไม่ได้เล็กอะไรขนาดนั้นนะครับ มีความก้ำกึ่งก้ำกึ่งหน่อย buckle ก็จะมาเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ขัดเงามาสวยเลย แล้วก็ชอบตรงนี้นะ คือเข็มเขาแบบอันเล็กเดียนะครับทำให้เราแบบก็ใช้รูอันเล็ก ๆ แบบนี้ได้ เวลามองมาจากด้านบนเนี่ย มันก็จะไม่เห็นพวกรูใหญ่ชัดเจนอะไรมากนะครับ ก็จะดูเนียนตาดี อ่ะ ลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ คือข้อมือผมเนี่ย 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ อันเนี้ยยังมีความรู้สึกว่าหลวมๆไปนิดนึง จริงๆผมอ่ะจะต้องเจาะรูเพิ่มรูหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เจาะนะ อันนี้เอามาถ่ายให้ดูกันก่อนว่า feeling การอยู่บนข้อมันประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนข้อมือประมาณสัก 5.5 นิ้วเท่าผมเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเรือนนี้ออนไลน์นะครับ แนะนำเลยนะว่าฝากให้ทางร้านเนี่ยเขาเจาะรูให้รูหนึ่งจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดแบบข้อมือสัก 6 นิ้วเนี่ย อันนี้โอเคนะครับ ผมว่า 6 นิ้วนี่พอดีเป๊ะเลย ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ขึ้นคอแล้วแบบ feeling ของสายคือดีมากนะ คือเหมือนจะเป็นสายที่มีความแข็งๆนิดนึง แต่ว่าใส่ใช้งานจริง work เลยนะครับ ดัดทรงได้ง่ายมากเลย อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยากให้ดูอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือด้วยความที่ทรงมันโค้งแบบนี้นะครับ เวลาเรามองจากด้านข้างอ่ะ เราก็จะเห็นว่านาฬิกาเนี่ยมันแบบยกขึ้นมาแล้วก็ตีโค้งเป็นทรงเดียวกับข้อมือเรานะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาถ้าเกิดแบบไม่ได้โค้งแบบนี้มันก็จะดูแบนๆอย่างเงี้ย คือมันจะขึ้นมาแล้วมันก็จะพาดไปเลย แล้วมันก็จะลงไปนะครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะ เวลาเรามองจากด้านบนหรือว่าการยกข้อมือขึ้นมาแล้วก็หมุนๆมาแบบนี้นะครับ มันจะดู smooth ดูลื่น ดูแบบมีความต่อเนื่องอ่อนช้อยมากกว่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมใส่ปั๊บนะ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็น Dolce Vita หรือว่าการใช้ชีวิตอันหอมหวานสไตล์อิตาเลียนนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกถึงความหวานความแบบละมุนเวลามันอยู่บนข้อมากๆ ด้วยทรงเคสโค้งๆแบบนี้ ความเงาเงาความแบบอ้วนๆกลมๆอ่อนช้อยมากๆอ่ะ ซึ่งแบบโอเคตรงคอนเซ็ปต์มาก อันนี้ยอมรับเลยนะครับทำมาได้ค่อนข้างจะดีมากเลย โดยที่สังเกตดูนะครับว่าขนาดเรือนนี้ case size มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ มันประมาณ 20 ปลายๆใช่ไหมครับ แต่ข้อมือผมอ่ะก็ค่อนข้างจะใส่แล้วแบบ fitting มาแบบค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่ๆเนี่ยยังไงใส่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะไซส์ข้อมือแบบ 6.5 นิ้ว 7 นิ้ว ก็จะ fitting กับเรือนนี้ได้ดีสุดๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กจริงๆเนี่ย เอาจริงๆ คือ Longines เขาก็จะมี Dolce Vita หลายไซส์นะครับ ลองไปดูไซส์เล็กลงกว่านี้ก็ได้นะ พวกหน้าเรียบๆก็ได้เหมือนกัน ก็เป็น option สำหรับคนข้อมือเล็กมากๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะคือ Longines เนี่ยเขาจะมีการรับประกัน 5 ปีเลยนะสำหรับตัวเครื่อง auto นะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดการรับประกันที่แบบดีมากๆนะ อันนี้เทียบเท่ากับนาฬิการาคาหลายแสนแบบระดับ high-end สุดๆได้เลยนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะ คือในช่วงราคานี้เนี่ยเรือนนี้มัน 65,200 บาทนะครับ ได้นาฬิกาหน้าตามีความคลาสสิกแบบนี้ดูย้อนยุคประมาณแบบนี้ แล้วก็เป็นเครื่อง auto ด้วยแล้วก็ขนาด case size มันไม่ได้ใหญ่มากอะทั้งหมดทั้งมวลมันยังอยู่ในงบประมาณครึ่งแสนแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ใส่ใช้งานก็สะดวกดีนะครับ คือแบบหน้าตาแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันจะแต่งกับชุดเดรสหรือว่าเป็นสูทเต็มยศเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการนาฬิกาไปงานทางการมากๆ ทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากับชุดทางการได้แบบค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ เวลาผมจะไปออกงานหรือว่าไปคุยงานที่แบบมันต้องใส่สูทไปเต็มๆอ่ะผมมักจะมองหานาฬิกาทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไงมันก็จะดูทางการดูจริงจังนะครับ คือแบบสุภาพมากๆเลย แต่ถ้าเกิดจะใส่เป็น everyday watch ก็ได้สบายมากนะครับ เพราะว่าเวลานาฬิกามากับสายหนังอ่ะมันก็มีความแบบค่อนข้างจะสบายๆอยู่ละ สายหนังมันก็ใส่ง่ายอยู่แล้ว เรียกว่าก็เป็นเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้ทุกโอกาสแหละ อาจจะแค่ต้องระวังน้ำอ่ะอย่างเดียวเลยนะครับ พวกฝนตกพวกน้ำเวลาล้างมืออะไรแบบนี้ เพราะว่าสเปคการกันน้ำเขาก็ประมาณ 3 บาร์นะ ก็ไม่ได้แบบทำมาโดนน้ำจริงจังมาก ถ้าเกิดระวังเรื่องน้ำเรื่องความชื้นนิดนึงมันก็จะโอเคละนะครับ ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกาหน้าเหลี่ยมๆแบบนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปหาซื้อได้เลยนะครับ ตามช็อปของ Longines ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะครับ พวกห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะมีช็อป Longines อยู่ละ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ